นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์ขึ้นสามค่ำเดือนสามค่ำนะครับเดือนหกปีเถาะ วันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า สีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกเอ่อขออภัยฮะเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอประดักขอฐานนบโททอวุฒเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอบอฤษีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคูกเลขมงคลวันนี้เลขเจ็ดเลขสามและเลขหก Mindset วันนี้ สตีฟ จ็อบส์กล่าวไว้ว่าหนทางเดียวที่จะทำงานของเราให้ดีเยี่ยมก็คือรักในสิ่งที่เราทำขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ